หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักโอ้ให้มั่นให้แก่น จากปากแฟนๆ ขอความเห็นใจ
สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งคอนเสิร์ตอีหล่าเนาะค่ะเนาะ แม่บัวมีโอกาสได้ไปดูลูกสาวอยู่หน้าเวทีนะคะ มาพบมาพ้อกัน มาเจรจาสวนเสเฮฮากันนะคะ ดูคอนเสิร์ตไปด้วยสลับกันไปเด้อจ้าเด้อ มีโอกาสไปหน้าเวทีกะได้ไปพ้ออีหล่าเก่งขึ้นเยอะค่ะ นางเก่งขึ้นเยอะเลย แล้วก็ไปเติมพลังบวกเนาะ ไปพ้อลูกสาว
ม่วนกันต่อกันแล้วกันค่ะ ขอเสียงเอฟซีสาวน้อยดังๆ แน่จ้า
ไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีค่ะ ได้มีโอกาสได้ฟังอีหล่าไปเกริ่นเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮัก แบบว่าฟ้านางนี่ขาดอีหลีค่ะพี่น้อง มาดูกันนะจ๊ะ ว่าลูกสาวนี่สิฟ้าขาดส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ฟังยามใด ฟังยามใดก็ม่วนพี่น้อง ม่วน จับจิตจับใจ เฮามักพร้อม เฮามักพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นฟ้าที่ม่วน ฟ้าที่เสียงสาดเสียงใสอีหลีค่ะ มาฟังกันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง
ละฟ้าเอ้ย สร้างบ่อยู่
ฟ้าคักฟ้าแน่
เอาคู่มาใจเอ้ย ละพวกเป็นสาวพังพายใหญ่ขึ้นมาคะนิ่งสู่ และผู้ที่สู้บ่มีจอย
จั่งใดล่ะพี่น้อง ได้ฟังอีหล่าเกริ่น ได้ฟังอีหล่าโอแล้วก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ฟังกันเด้อจ้า ม่วนๆ การที่เราได้เข้าหน้าเวทีก็เหมือนไปเติมพลังบวกเนาะพี่น้องเนาะ เรานำพลังบวกไปให้ลูกสาว ลูกสาวก็นำพลังบวกมาให้เรา ไปม่วนไปซื่นไปแบบว่าไปเติมแบต ไปเติมแบต ไปหน้าเวที ไปนั่งเบิ่งลูกสาวยิ้มยิ้มพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ถ่ายรูปนั่งยิ้มไป คือมองแล้วไม่เบื่อ 2 ปีกว่าละพี่น้อง 2 ปีกว่าๆ ที่นางเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เฮาก็เบิ่งซุมื้อก่อนนอนก็ส่งนางขึ้นเวทีก่อนแล้วค่อยนอน นอนตื่นขึ้นมาก็มาเบิ่งคลิปอีกพี่น้อง ดูวนไปชีวิตประจำวัน บ่ายๆ ก็รอเบิ่งคลิปใหม่ๆ เพิ่นตื่นมาเนาะ เพิ่นก็สิมีคลิปแหน่ในเพจแหน่ ในช่อง YouTube มั่ง พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งมั่ง แล้วก็ช่องไอ้เป็นเพจเนาะ เฮาก็เบิ่งกัน คอยเชียร์คอยเบิ่งสนับสนุนลูกสาวไปนะคะเนาะ มันเป็นความสุขของคนเรา มันเป็นความสุขที่เราจับต้องได้ เป็นกำไรชีวิตของเรา คนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาให้กำลังใจกัน ต่างคนต่างให้กำลังใจกัน ต่างคนต่างมีพลังบวกให้กันเนาะ ตอนนี้ก็ให้กำลังใจพ่อโจ แล้วก็ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บุญไม่มีอะไรนะ มารไม่มีบารมีไม่เกิดเนาะ จั่งใดกะคอยเบิ่งคอยชมคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะ 17 กรกฎาคมนี้นะคะ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อสิได้มาพบมาพ้อกับพี่น้อง มาซอยกันเบิ่งซอยกันแยงเนาะพี่น้องเนาะ
ให้หมู่สิเว้าใส่ มาเด้ออ้ายแม่นผู้ใดผู้บ่ ให้สิจับจ้องมองมาที่นางนอน ใจสำน้อย ก็ยังว่าได้เนื้อคู่ ดอกมันก็ยังมีคู่ เขาคนละกันคู่ยามเช้า
ต้องยอมรับอีหลีค่ะ ว่าปีนี้นางพัฒนาขึ้นเยอะมาก แล้วก็ใหญ่เป็นสาวหลายพี่น้อง เสียงก็บ่ตก เสียงแบบเสียงสาด เสียงสาด เสียงสูงตลอด แล้วก็นางเป็นคนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ เบิ่งบ่เบื่อนะพี่น้อง ดูไม่เบื่อนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้เคยสัมผัสก็ลองไปดูนะคะ ลองไปดูหน้าเวทีดูสักครั้งหนึ่ง แล้วจะรู้ว่าโดนอุ๋งอิ๋งตกแล้วนะ ขนาดยูทูบเบอร์บางคนเนาะ ดาวติ๊กต็อกบางคนที่เพิ่นออกมาเว้า แม่บัวก็เข้าไปเบิ่ง ไปติดตามเบิ่งฟัง เพิ่นบ่เคยเบิ่งหมอลำเด้พี่น้อง แต่ว่าพอมาเจออุ๋งอิ๋งแล้ว พอมาเจออุ๋งอิ๋งแล้วก็เฮ็ดให้แบบว่าตามเบิ่ง ตามเบิ่ง ตามเบิ่ง ตามเชียร์ ตามให้กำลังใจค่ะ ก็เหมือนแม่บัวกับพ่อชัย พอมีโอกาสก็จะไปหาลูก จะไปเบิ่ง ไปนั่งยิ้มอยู่หน้าเวที ไปยืนยิ้มอยู่หน้าเวที ไปถ่ายรูปลูก ไปถ่ายรูป ไปดูอยู่หน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาสก็ลองไปสัมผัสดูนะ เบิ่งคอนเสิร์ตเพลินๆแล้วก็อย่าลืมเชียร์อีหล่านะคะ คมชัดลึกอวอร์ดนะคะ ช่วยอีหล่าให้ขึ้นไปเวทีไอคอนสยาม ขึ้นไปรับรางวัลเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดกะเชียร์อีหล่าแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้แม่บัวแหน่เด้อค่ะ ช่องเล็กๆของแม่บัว ชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องมาเบิ่งตาม ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่บัวนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาคอมเมนต์มาทักทาย บอกว่าเป็น FC มาจากอีหล่าตามมาติดตามแม่บัวเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากช่องน้อยๆของแม่บัวแหน่เด้อ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามมาดูมาชมคลิปให้แม่บัวนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่บัว และก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ วันที่ 13 นี้เราจะมีนัดกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันเกิดอีหล่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดสิบ่ได้ไปขอนแก่นวันที่ 15 ก็เจอกันที่กทมนะคะ 17 กรกฎาคม ฉายจริงคายอ้อ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งให้แม่บัวแหน่เด้อค่ะ ชัยเดอะบัว JO2 Official จ้า ไว้เที่ยวหน้าโอกาสหน้าฟ้าใหม่จั่งมาพ้อกันอีกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่บัวสิมีแนวมาโซเลมาสวนเสเฮฮาให้พี่ให้น้องได้ฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาพบมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีจ้า